สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาถ่าย สวนผักเล็กๆนะครับ บริเวณหลังบ้าน ซึ่ง เป็นสวนผักที่คุณยาย กับคุณตานะครับ ใช้เวลาว่างช่วงเช้าและเย็น ก็ปลูก ผักสวนครัวบ้างมะละกอ ต้นหอม ต้นหอมก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าต้นหอมเนี่ยมันเป็นต้นหอมแบ่ง ตอนแรกก็เอามาปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะครับ มันก็ ขยายออกมา แล้วก็ ตากับยายก็แบ่งออก ก็มีผักหลายอย่างนะครับ มะนาวกระเพราพริก ใบเตย มังรัก สะระแหน่ก็มีนะครับ มะละกอ ใบยะนาง ผักแป้น ผักแป้นหรือว่าผักที่ใช้กินกับ ผัดไทยนะครับผักชีก็มีนะครับ ก็เราก็เริ่มจากใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ เริ่มจากใกล้ๆบ้าน ตื่นเช้ามาก็ ลงมาดูได้เลยรดน้ำได้เลยพรวนดินได้เลยนะครับเย็นๆมีเวลาว่างเล็กน้อยก็ สามารถ ทำได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ บริเวณ หลังบ้าน จะมากจะน้อยก็ไม่สำคัญนะครับ ก็เริ่มลงมือปลูกผักไว้กินนะครับ ก็วันนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ